สวัสดีครับผมช่างบูม YAMAHA Real Rider นะครับผมวันนี้เราจะมาดูไฟเตือนรถนะครับของรถ YAMAHA นะครับว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้าง มีไฟเตือนอะไรบ้าง แล้วก็เกิดจากสาเหตุใดบ้าง แล้วควรทำอย่างไร 1 นะครับผมไฟ check engine จะเป็นรูปเครื่องยนต์นะครับผมปกติแล้วไฟนี้ถ้าเราสตาร์ทรถประมาณ 3 วินาทีก็จะหายไปนะครับผมถ้าสมมุติยังขึ้นค้างโชว์อยู่ ให้รีบนำเข้าศูนย์ตรวจเช็คทันทีครับอาจเกิดทำให้รถสตาร์ทไม่ติดได้ 2 ไฟสัญลักษณ์กุญแจ จะมีทุกรุ่นในระบบ smart key นะครับผมที่เป็นกุญแจรีโมทถ้าเกิดเปิดกุญแจแล้วยังมีสัญญาณกระพริบอยู่ แสดงว่าสัญญาณรีโมทอ่อน หรือกุญแจอยู่ห่าง หรือแบตเตอรี่ครับผมแนะนำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเข้าเช็คที่ศูนย์ได้นะครับ 3 ไฟ Start Stop System หรือสัญลักษณ์ตัว A จะมีในรถรุ่น 125 ถึง 155 cc จะเป็นตัวตัดทำงานในขณะรถหยุดนิ่งหรือติดไฟแดง ถ้าเกิดสัญลักษณ์นี้ไม่ขึ้น หรือว่าไม่ตัดการทำงาน แสดงว่าแบตเตอรี่อ่อนหรือมีปัญหา แนะนำให้เข้าเช็คที่ศูนย์บริการครับ 4 ไฟอุณหภูมิเครื่องหรือสัญลักษณ์เทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นรูปสีแดง จะมีในรถรุ่นที่ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปกติแล้วถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจจะดับภายใน 3 วิ ถ้าเกิดติดค้างหรือขับไปแล้วขึ้น จะมีปัญหาเรื่องความร้อน อุณหภูมิสูง เนื่องจาก น้ำหล่อเย็นน้อยหรือแห้ง แนะนำให้รีบเติมน้ำยาหล่อเย็น หรือนำรถเข้าศูนย์บริการ 5. ระบบชุดชามไฟฟ้า หรือสัญลักษณ์ CVT จะมีในรถ NMAX TechMax ซึ่งปกติแล้วเปิดสวิตช์กุญแจจะดับภายใน 3 วินาที ถ้าเกิดไม่ดับแสดงว่าชุดชามไฟฟ้ามีปัญหา แนะนำให้เข้าศูนย์บริการทันที 6. ไฟระบบกันล้อล็อกหรือสัญลักษณ์ ABS จะมีในรถ YAMAHA ที่มีระบบ ABS เท่านั้น โดยปกติระบบไฟ ABS จะหายต่อเมื่อขับไปความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดมีไฟติดค้างหรือไม่หาย แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ABS แนะนำให้เข้าเช็คที่ศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือตรวจเช็ค และสุดท้ายไฟ TCS หรือ Traction Control ระบบควบคุมความสัมพันธ์ล้อหน้าล้อหลัง จะมีในรถ NMAX NMAX TechMax และ XMAX ถ้าไฟค้างอาจมีปัญหาที่ระบบเซ็นเซอร์ หรือสัญลักษณ์กระพริบเร็ว ให้รีบนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์ไฟที่ขึ้นคืออะไร แนะนำอย่าฝืนขี่ให้เข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ YAMAHA Real Rider สาขาหทัยราษฎร์มีนบุรี ทีมช่างพร้อมดูแลให้ครบจบทุกปัญหา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Real Rider แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ